การที่เราจะส่งวิดีโอนะครับ ความยาวเกิน ห้า นาที LINE ห้ามส่ง แต่เราจะใช้วิธีการนี้ครับ ไปที่คลังภาพเนี่ยคลังภาพคลังภาพนะฮะก็จะไปเจอวิดีโอนี่ของผมนะฮะพอเจอวิดีโอปุ๊บเคาะไปเลย เคาะไปเสร็จปั๊บนี่ก็คือด้านหลังนะครับ ความยาวมันยาวเยอะมาก เจ็ด นาทีกว่า เราก็ไปที่แชร์นะครับ ไปที่แชร์ ไปที่แชร์เสร็จก็เราก็ไปหาที่ LINE นะครับอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว LINE ที่เราจะส่งนะครับอ่าไปที่ LINE อ่าทีนี้ไปที่ LINE เนี่ยเราจะส่งให้ใครนะครับ เราจะส่งให้ใครนะครับ สมมุติว่าเราจะส่งไปให้เรดาร์เราก็กดที่เรดาร์ครับ แล้วก็แชร์เลยครับ แชร์เสร็จปุ๊บ LINE ก็จะไปที่คุณเรดาร์นะครับ เราก็ไปที่คุณเรดาร์เลยนะครับอ่าแล้วก็ไปที่คุณเรดาร์ครับเอาไปรอที่นี่ครับ นี่ไฟล์ก็ส่งมาไปที่เรียบร้อยแล้ว